สวัสดีค่ะน้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะอื่นนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ น้องปริมก็จะ สังเกตเห็นว่าทุกตัวนะคะ ทั้งสามตัวเลยจะบวกกันแล้วจะได้เท่ากับศูนย์นะคะ แสดงว่าเราก็จะได้ว่าทุกก้อนนี่แหละ ต้องเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้น x y ลบสองก็ต้องเป็นศูนย์ แล้วก็ y z ลบห้าก็ต้องเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ z x ลบสิบนะคะ ต้องเป็นศูนย์เหมือนกัน เราสังเกตเห็นว่า ถ้าเราจะหาค่าของ x y นะคะ x y ก็จะเท่ากับ ตัวอะไรเอ่ย ลบกับสองจะได้เท่ากับศูนย์นะคะ น้องปริมก็จะนำศูนย์ไปบวกสองนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็น x y ก็คือสองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะหาค่าของ y z นะคะ y z ก็จะมีค่าเท่ากับ เราก็นำศูนย์ไปบวกห้าเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ห้านั่นเอง แล้วก็ ตรงนี้นะคะ zx zx ก็จะมีค่าเท่ากับ แล้วก็นำศูนย์ไปบวกกับสิบนะคะ ก็จะได้สิบนั่นเองค่ะ แล้วเราลองทวนคำตอบดูนะคะ ก็จะได้เป็นวงเล็บแรกนะคะ ก็จะได้เป็นสองลบสองก็จะได้เป็นศูนย์วงเล็บที่สองนะคะ ห้าลบห้าก็จะได้เป็นศูนย์วงเล็บที่สามนะคะ สิบ สิบลบสิบนะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ เมื่อเราได้แล้วนะคะ น้องปริมก็จะมาจับส, สมการนี้มารวมกันนะคะ ก็จะ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง แล้วก็สมการที่สามนะคะ และน้องปริมก็จะเอา สมการที่หนึ่งนะคะ ไปคูณกับสมการที่สอง แล้วก็คูณกับสมการที่สามนะคะ แล้วก็จะได้เป็น ตรงนี้น้องปริมก็จะจับมาคูณกันนะคะ x เราสังเกตเห็นว่ามันจะมี x สองตัวก็คือ x ยกกำลังสอง คูณกับมี y สองตัวนะคะ ก็คือ y ยกกำลังสองแล้วก็มี z สองตัวนะคะ ก็คือ z ยกกำลังสอง จะได้เท่ากับ สองคูณห้าได้สิบ สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยข้างนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะน้องปริมจะ จับหนึ่งร้อยตรงนี้นะคะหนึ่งร้อยก็เกิดจากสิบยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าน้องปริมจะตัดเลขยกกำลังสองออกไปนะคะ ตัดออกไปทุกตัวเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นข้างล่างนะคะก็คือ x คูณกับ y คูณกับ z นะคะก็จะเท่ากับ สิบตัวเดียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาถาม x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองบวก z ยกกำลังสองแสดงว่าเราต้องรู้ค่าของ x y z นะคะ ถ้าเราอยากรู้ค่าของ x นะคะ เราต้องรู้ค่าของ y z ก่อนซึ่งค่าของ y z ที่เราหามาก็คือห้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าสองคูณห้าจะได้เท่ากับสิบเพราะฉะนั้น x ก็จะได้เท่ากับสองนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นน้องปริมจะหาค่าของ y นะคะ y ก็จะเท่ากับ ถ้าเราอยากรู้ค่าของ y นะคะเราต้องรู้ค่าของ x z x คูณกับ z ก่อนนะคะก็คือสิบนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสิบเราจะพบว่าสิบคูณหนึ่งจะได้เท่ากับสิบเพราะฉะนั้น y จะเท่ากับหนึ่ง แล้วก็ z z ตรงนี้นะคะ x y มีค่าเท่ากับสองแสดงว่า z ก็ต้องมีค่าเท่ากับห้านะคะ เมื่อเราได้สามตัวนี้แล้วนะคะเราจะไปสามารถ เราสามารถหาค่าของ x ยกกำลังสอง บวก y ยกกำลังสองแล้วก็บวกกับ z ยกกำลังสองได้นะคะก็คือ สองยกกำลังสอง บวกกับหนึ่งยกกำลังสองแล้วก็บวกกับ ห้ายกกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นตรงนี้ก็คือสี่บวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่ง แล้วก็บวกกับยี่สิบห้านะคะ เราบวกกันได้แล้วนะคะก็จะได้เป็นสามสิบนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราก็ตอบสามสิบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย